สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ร้านเพชรรุ่งเรืองแทรกเตอร์อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเรามีรถสวยๆมานำเสนอลูกค้านะคะ ทั้ง 3 รายการเลยนะคะ ก็จะเป็น NT 554 แล้วก็ NT 542 นะคะอิเซกินั่นเองนะคะ ลูกค้าตอนนี้มีแต่คันสวยๆทั้งนั้นเลยทั้ง 3 รายการนะคะ เราขายทั้งเงินสดและผ่อนผ่านธกสนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ รถแทรกเตอร์นะคะ เงินสดเงินผ่อนนะคะ สามารถสอบถามได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราดูคันแรกกันก่อนนะคะ คันนี้ที่ลูกค้าเห็นอยู่นะคะ ก็จะเป็น 54 แรงม้านะคะ ลูกค้าอ่ะขออภัยนะคะ คันนี้เป็น 42 แรงม้านะคะ NT 542 นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นรถจดทะเบียนใช้งานปี 2563 นะคะ ลูกค้าสภาพเดิมๆ ยางเดิมสวยๆ แบบนี้เลยนะคะ เครื่องเกียร์เดิมทุกจุดเลยนะคะ ยางใช้งานได้อีก 90% เลยนะคะ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 1,400 ชั่วโมงนะคะ ตัวนี้ก็จะมีเบาะด้านหลังนะคะ ขาดเล็กน้อยนะคะ ตัวนี้เราหุ้มให้ใหม่ได้นะคะ ลูกค้า แต่ว่าตัวรถเขาสวยมากๆเลยนะคะ เลขไมล์ 1,400 ชั่วโมงนะคะ ลูกค้า จดทะเบียนใช้งานนะคะ ปี 2020 นะคะ หรือว่าปี 63 นะคะ อุปกรณ์ที่ได้ก็จะมี 2 ชิ้นนะคะ ใบมีดดันดินหน้าและผานบุกเบิกหรือผานพวนเลือกได้ 1 ชิ้นเหมือนกันนะคะ ฐานเดิมมาจากกรุงเทพมหานครนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ เราขายราคาเพียง 365,000 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้า 365,000 บาทนะคะ รถสวยมากๆเลยนะคะ ใครที่สนใจคันนี้นะคะ ติดเทอร์โบด้วยนะคะ รุ่นนี้มีเทอร์โบด้วยนะคะ เหมาะกับงานนามากๆนะคะ ใครที่สนใจนะคะ NT 542 นะคะ 365,000 บาทเท่านั้นนะคะอ่ะคันนี้นะคะ คันนี้ NT 554 นะคะ หรือว่า 54 แรงม้านะคะ คันนี้เสริมกองเปียกมาด้วยนะคะ เสริมเอากองอากาศกองเปียกมาด้วยนะคะ ยางหน้ายางหลังใช้งานได้อีก 80% นะคะ ลูกค้ายางหน้ายางหลังนะคะ คันนี้จดทะเบียนใช้งานปี 63 เหมือนกันนะคะ ลูกค้าจดทะเบียนใช้งานปี 63 เหมือนกันนะคะ สภาพเครื่องเกียร์ประมาณนี้เลยนะคะ เลขไมล์ 1,400 ชั่วโมงนะคะ เลขไมล์ 1,400 ชั่วโมงนะคะ ลูกค้า สวยๆแบบนี้นะคะ เราเปิดราคา 425,000 บาทนะคะ เปิดราคาเพียง 425,000 บาท อุปกรณ์ 2 ชิ้นเหมือนกันนะคะ ใบมีดดันดินและผานหลังนะคะ 54 แรงม้านะคะ คันนี้เหมาะกับงานไร่และงานนาเลยนะคะ ใครที่สนใจคันนี้นะคะ 425,000 บาทเท่านั้นนะคะ รุ่นนี้เรามี 2 คันนะคะ อีกคันนะคะ ปี 62 นะคะ แต่ว่าคันนี้จะไม่น้อยกว่านะคะ คันนี้ 1,100 ชั่วโมงนะคะ เสริมกองเปียกเหมือนกัน มีเสาค้ำด้วยนะคะ ยางหน้ายางหลังสวยนะคะคันนี้ใช้งานได้อีก 90% เลยนะคะ สีเดิมทั้งคันนะคะ รถใช้งานได้ปกตินะคะ ดูเลขไมล์นะคะลูกค้า 1,193 ชั่วโมงนะคะ 1,193 ชั่วโมง จดทะเบียนใช้งานนะคะ ปี 2019 นะคะ หรือว่าปี 63 นั่นเองนะคะ ลูกค้าระบบไฟนะคะ ระบบคลัตช์เกียร์ไฮดรอลิก ทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะคะ สวยๆ เดิมๆ แบบนี้นะคะ เปิดราคาที่ 435,000 บาทนะคะ ลูกค้า 435,000 บาทนะคะ รถเครื่องเกียร์ดีสีสวยนะคะ ลูกค้า แรงดีมากๆนะคะ ใครที่ชอบดันดินนะคะ ใช้งานแบบถมที่อะไรประมาณนี้นะคะ แนะนำเลยนะคะ แรงดีมากนะคะ ใครที่สนใจอิเซกินะคะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่น 542 หรือว่า 554 นะคะ เราขายทั้งสดและผ่อนผ่านธกสนะคะ สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร 0981255301 นะคะ 0981255301 หรือนะคะอยากชมสินค้าจริงนะคะ พิกัดร้านของเรานะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลกรุงเก่า อำเภอท่าคันโท จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ สนใจอย่าลืมโทรหาเน่ๆนะคะ